ขอขอบคุณจูบิลี่ไดมอนด์นะครับ
อะไรนะ
ขอขอบคุณบีกริมสรพาโซลาร์พาวเวอร์จำกัดนะครับ ขอขอบคุณ เอส ไอ จี Power บาร์อี้หางนะครับ ขอขอบคุณไอคอนคราฟต์ครับ สยามทาคาชิมายะครับ สุขสยามและเดอะซีเลคเต็ดครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ และแน่นอนนะคะ การเดินทางของเรายังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ กิจกรรมของเรายังคงดำเนินอย่างต่อเนื่อง เรียนเชิญร่วมกันประชาสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมณไอคอนสยามแห่งนี้นั่นเองค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ซึ่งการแสดงนะคะ หากใครพลาดการชมการแสดงเต็มชุดไปไม่ต้องกังวลใจตอนเวลาประมาณ สองทุ่มนะคะ
สามารถกลับมารับชมกันต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผมอาร์ตกฤตนัทกนกนนท์ครับ
ค่ะ และดิฉันริญญารัตน์รัตนพัฒนิยมค่ะ
หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีนี้ครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับเจอกันสองทุ่มครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเริ่มเลยครับอ่ะน้องนายวันนี้เป็นยังไงบ้างตรุษจีนปีนี้
ครับ ดีใจมากครับ แล้วก็เมื่อกี้ได้คุยกับพี่ๆผู้บริหารทุกคนก็บอกว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้จัดอย่างนี้มาสองปีสามปีแล้วในช่วงโควิดนะวันนี้ก็ได้จัดเต็มที่แล้วคนก็เต็มลานเลย ก็ดีใจที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ครับแล้วก็ที่ไอคอนสยามวันนี้คือพิเศษมากเพราะว่าเรามีมังกรที่น่าจะเรียกว่ายาวที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เลยนะก็คือเป็นเอ่อมังกรที่ยาวประมาณร้อยแปดเมตรนะครับซึ่ง การออกแบบเนี่ยอยากให้ทุกคนได้มาทราบนะที่นี่เขาก็จะมีเขียนไว้นะครับเพราะว่าเราใช้เราได้การออกแบบจากสิงคโปร์นะครับซึ่งประเทศเขาเนี่ยให้ความความสำคัญเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองตรุษจีนมาก อันนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากแล้วก็ดีไซน์เขาน่ารักมากนะครับก็มีตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับใครที่ยังไม่มีแผนทำอะไรนะครับก็แนะนำให้มาดูโชว์ที่นี่ได้นะครับผมมีทุกเย็นเลยนะครับผมแล้วก็ได้มากินข้าวได้ใช้เวลากับครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักที่นี่เลยนะครับที่ไอคอนสยาม
ค่ะเมื่อกี้รับรับบทเป็นเทพแห่งสวรรค์ด้วยในการแบบล่อมังกรหรืออะไรยังไง
ใช่แต่ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นยิปซัมมาก
โชว์วันนี้เป็นไงบ้างนาย
สนุกสนุกแล้วก็น่าน่าเราไม่ค่อยได้แต่งตัวอะไรประมาณนี้เท่าไหร่ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อกี้ก็มีควงลูกบอลที่เอาไว้เล่นกับมังกรด้วยก็ก็สนุก ซ้อมซ้อมซ้อม
ซ้อมหนักไหมคะ
ฮะ
ซ้อมหนักไหม
ไม่ได้ซ้อมหนักแอบคิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือเราเอาคาถาที่บ้านที่มีอยู่มาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันไม่เหมือนกันแต่ก็สนุกดีครับก็พี่ๆทุกคนที่ที่อยู่ในทีมคณะเชิดก็ช่วยกันสอนน่ารักมากเลย
อ่าแบบว่าบนบนชุดเราก็คือเครื่องเพชรอลังการมากค่ะ
ใช่ใช่ครับผม
มูลค่าเท่าไหร่ไงคะ
ไม่ทราบเลยครับเท่าไหร่นะ
เขาบอกว่าเป็นร้อยห้าเออร้อยแปดสิบล้าน
ร้อยแปดสิบล้าน
หรอหรอหรออ๋อ
เลยนะเออแอบกลัวไหมคะระหว่างแบบ ทำการแสดง <laughs> มันร่วงลงไปหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่หรอกเราก็เราพอพอเราอยู่การแสดงเราก็เต็มที่เหมือนการแสดงนั่นแหละครับ
จริงๆกลัวคนโฟกัสผิดไหมคะลูก
โฟกัสพี่
โฟกัสเพชร
จับ
โอ้ยอ่ะ
จับกล้อง
พี่ใจสั่น
จับกล้องคนที่พูดคำถามนี้นะ
พี่มองแบบทะลุปรุโปร่ง
แหวก
อ๋อเหรอ
นานๆเปิดออกทีเป็นไงฮะ
ฮะ
เออ
มันมันร้อนไงอากาศมันอบอ้าวนิดนึงก็เป็นชุดที่ระบายอากาศได้ดี อะไรนะ
ช่วงนี้เป็นหุ่น ช่วงนี้เป็นหุ่น
อ๋อ ฟิตหุ่นก็ก็นิดนึงคนอารมณ์ดี
เอา
<laughs> นั่นแหละครับผม
อ่ะ
ก็ไม่ได้กินเยอะนะก็ได้วิ่งออกกำลังกายได้นู่นได้นี่อยู่เรื่อย
เออเอาเรื่องวิ่งก่อนเราไปเลือกวิ่งยังไงที่นั่นน่ะ
เออทำไมถึง
ๆอ๋อคือคือจริงๆปกติทุกปีผมผมวิ่งอยู่แล้วแล้วก็ปี
อืม
เอ่อช่วงใน pandemic โควิดเนี่ยก็เหมือนผมมีอาการบาดเจ็บทางหัวเข่าด้วยแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเออเราไม่ได้วิ่งแบบ คือไปต่างประเทศผมจะวิ่งทุกที่เลยผมชอบผมเป็นคนติดการวิ่งอย่างเงี้ยครับ ก็ทั้ง
ไม่จ็อกกิ้งนะมันจริงจัง
ไฟ เคลียร์ไฟซ่อมให้หน่อยค่ะน้องหน้าพังแล้วค่ะ นะแป๊บหนึ่งลูก
ได้เลยไม่เป็นไร
เป็นนครสวรรค์แล้วมึง
นครสวรรค์แล้ว ไฟส้มไม่ต้องค่ะ
กลับมาที่ไอคอนแล้วมา เอาจริงๆคือเราวิ่งอย่างนั้นเรามีหลงบ้างมั้ย
หลงเหรอก็ก็ก็มีนะมีช่วงที่สัญญาณหายไป <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราจัดรูทเองเหรอว่าจะวิ่งไป
ไม่
บริเวณไหนอะไร
ไม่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 ได้ไม่ได้กำหนดเลยก็คือเหมือนวิ่งตามใจชอบแบบ
อ่า
หลงไปตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างอะไรก็สนุกดีครับวิ่งแบบไม่ต้องมี plan อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นครั้งแรกที่วิ่งในรอบ สองสาม ปีที่ต่างประเทศก็แบบโอ้ยเราฟินมากเลยมีความรู้สึกแบบดีมากแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นใน ไอ จี เลย
คือทุกครั้งเวลานายไปต่างประเทศนายจะต้องหาทางที่จะไปออกกำลังกายไปวิ่งนายกะนายอยาก
ใช่
กะเก็บสถิติไว้เหรอว่าไปประเทศไหนได้วิ่งบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆไม่ได้ไม่ได้คิดว่าแค่อยากออกไปเสพเสพบรรยากาศที่มันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่นแหละเป็นคนเสพติดการวิ่งแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เข่าเรากลับมาได้สมบูรณ์หลังจากที่เราเข้ายิมออกกำลังกายทำกายภาพกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเจ็บมันถึงขนาดไหนคะมันหมอบอกต้องหยุดไปเลยหรือยังไงคะณช่วงนั้น
ใช่ก็ หยุดเล่นกีฬาทุกอย่างเลยแล้วก็ได้แต่ cardio อย่างเงี้ยก็
แล้วพอกลับมาวิ่งแล้วเข่ามันโอเคขึ้นมามันร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ต้องระหว่างระหว่างช่วงที่หยุดไปก็คือเราเล่นเสริมหัวเข่าอย่างเงี้ยสร้างเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยก็โชคดีก็มันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเข้ายิมเอ่อแล้วก็ออกกำลังตลอดอย่างเงี้ยครับผม
คือต้องทำกายภาพอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่
เป็นการรักษา
ใช่เหมือน เราก็ได้ยินพี่ๆเห็นพี่ๆที่เล่นกีฬามาเยอะนะเรื่องหัวหัวต่อข้อเข่าอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องเออเริ่มสร้างเริ่มเริ่มเริ่มดูแลเขาแล้ว
อ่ะแล้วในส่วนของเตะบอลเราจะกลับมาเตะได้สมบูรณ์อย่าง
<laughs> คิดว่าน่าจะโอเคนะยังไม่ได้มีโอกาสแบบไปลองเตะเลยแต่ว่าอยากอยากกลับมาเตะมากเลยครับตอนนี้
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ชวนเขาไปวิ่งด้วยอะครับ
ชวนใครล่ะครับ
อุ้ย
ใบเฟิร์นนะคะ
รูปสุดท้ายที่ลงก่อนกลับอะครับ คนคนนั้นนะครับ อะไรนะเอาใบเฟิร์นเหรอ
เออ
เอ
เคยเคยชวนเขาไปวิ่งไหมคะ
อ เออยังยังนะยังไม่เคยชวนนะไม่รู้อืม เดี๋ยวลองถามเขาดูเลยว่าอยาก
คือเราเห็นเขาไม่ออกกำลังกายหรืออะไรยังไงคะหรือแบบ
<laughs> เขาก็ออกนะเขาอาจจะซุ่มออกเงียบๆก็ได้มั้งเออไม่ไม่ก็ก็จริงๆเราเราก็ชอบวิ่งอยู่แล้วแหละ
อ่า
อย่าอย่างเงียบสิผมก็เขินนะ
อ่าไม่ได้เงียบมากให้นายเล่าไงว่าเป็นไงบ้างเอางั้นทริปนี้เป็นไงบ้างทริปนี้เป็นไงบ้างนาย
ไม่จริงๆจริงๆจริงๆคือไปด้วยกันหรือว่าอะไรยังไง
ก็ก็
กับพักผ่อน
ก็ดีครับผมไปไปเอ่อมีเพื่อนอยู่ที่นู่นด้วยมีพี่ๆผู้ใหญ่ที่อยู่ที่นู่นด้วยก็ก็เป็นโอกาสดีไม่ได้เจอเพื่อนมานานด้วยเลยก็บินไปแล้วก็นั่นแหละครับก็ได้ได้ได้ใช้เวลาด้วยกันด้วย
อืม
อืม
เป็นไงครับการการที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรเราจะได้เออคุยกันมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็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 ดีนะครับมันก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ moment ที่ที่มันน่ารักแล้วกันผมก็รู้สึกว่าเออมันมันน่ารักดี
คือเป็นช่วงเวลาที่ได้เรียนรู้กันมากขึ้นหลังจากที่แบบเอ้ยเริ่มอีก step หนึ่งหรือเปล่า
ใช่ผมว่ามันก็เป็นปกติของ ปกติของคนที่แบบเริ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปอ่าบางครั้งมันก็ไม่ มันก็เขาเรียกว่าอะไร เหมือนถ้าไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเลย เราก็จะไม่รู้จักกัน
อ่าฮะ
ก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
step การพัฒนามันดีขึ้น
ดีขึ้นนะ ผมว่าดีขึ้นนะ ก็ อืมมันก็ก็ดีต่อความรู้สึกทั้งคู่อย่างเงี้ย
เออมันก็เลยมี status มีสถานะมีอะไรนี้แล้วแล้วหรือยังคะ
ไม่เอาจริงๆไม่ได้คิดเลย เราไม่ได้คิดถึงเรื่องเอ่อการกำหนดคำว่ามันต้องเป็นอะไรกัน แต่รู้สึกว่าการที่เรา เอ่อ เป็นแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดีต่อความรู้สึกของทั้งคู่เลย ก็ก็ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วกันแล้วก็ เอ่อสิ่งที่เรา treat เขาสิ่งที่เขา treat เรา มันก็ดีต่อความรู้สึกของเราอยู่แล้วแล้วก็ดีต่อความรู้สึกของเขาเนี่ยก็คอยคอยถามกันตลอด
อย่างวันที่ลงรูปพร้อมกันอะไรคนก็แบบเอ้ยอาจจะเป็นแบบว่าคิดว่าเออเราแบบตกลงสถานะกันว่าเออใช้คำว่าแฟนแล้วหรือเปล่าก็เลยแบบนัดกันลงรูปมันนานหรือเปล่าอะไรวันที่เก้า
ประกาศ
อืมก็เห็นว่าเป็นเรื่องดี
เออ
ตามที่หมอช้าง
เออ
เป็นเรื่องดีที่เป็นแฟนกันแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ จริงๆก็เราลงเป็นวันเขาเรียกไงลงไปเป็นแบบเก็บ memory ของเราอะเราก็รู้สึกว่า Instagram ของเรามันไม่ใช่แค่เอ่อเปิดเป็น Public อย่างเดียวมันก็คือสิ่งที่เป็น privacy เป็นแบบความส่วนตัวของเรา เราก็อยาก อยากกลับมาดูแล้วก็เออคิดถึง moment ที่เราไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้บ้างแล้วก็ เอาจริงไม่ไม่ได้คิดเลยตอนแรก <laughs> ไม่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 ได้คิดอะไรเลย แต่ว่าพอไปเห็นคอมเมนต์เห็นคนทักอะไรก็เออเออเริ่มเริ่มอ่านแล้วก็เออน่ารักดีน่ารักดี
เนี่ยคะพอลงแล้ว feedback มากแบบ
คอมเมนต์เป็นหมื่น
โอ้ ฮะ
อ่านคอมเมนต์
ได้อ่านคอมเมนต์ไหมคะ
ก็ก็ก็อ่านบ้างขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่เอ่อ คอยให้กำลังใจพวกเราทั้งคู่ก็พวกเราก็ได้ได้รับนะครับ แล้วก็ได้ได้อ่านได้ได้ติดตามก็ อืมมันมันมันดีมากๆเลยแหละครับ มันเป็นกำลังใจชั้นเยี่ยมในการแบบใช้ชีวิตของพวกเราทั้งคู่เลยก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
อย่างรูปคู่รูปแรกหลายคนก็คือรอลุ้นตั้งตาเลยแล้วแบบกดดันไหมว่าเอ้ยทำไมถึงเลือกเป็นรูปนี้อะไรเงี้ยที่ลงรูปคู่กับ ใบเฟิร์น
อืมไม่ไม่ได้กดดันนะเราก็ก็ ก็ลงแบบ ลงแบบอยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำของเรา ไม่ได้คิดว่ามันต้องเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้อันนี้คือไปพร้อมกันหรือว่าต่างคนต่างกันไป
เฟิร์นไปก่อนนะเขาก็มีมีญาติอยู่ที่นั่นด้วย
แล้วจริงๆเจอกันทุกวันป่ะหรือว่าเจอวันหลัง
ก็เจอเจอบ้างแล้วก็เอ่อได้ใช้เวลาส่วนตัวกันบ้างอะไร
ระหว่างที่นายลงรูปเดี่ยวอะหลายคนก็เข้าไปเมนว่าอยากเจออยากดูรูปคู่มันกดดันออกมาหรือว่ามันต้องแบบ จังหวะไหนดี
ไม่เลยนะ
ที่จะลง
ไม่ไม่ได้กดดันไม่ได้อะไรเลย แล้วก็ เอ่อจริงๆเวลาถ้าผมไปเที่ยวไม่ได้ทำงานเนี่ยผมก็จะแบบไม่ได้ไม่ได้ลงไม่ได้เล่นโซเชียลตลอดผมก็รู้สึกว่าเราอยากใช้เวลา moment เก็บประสบการณ์ของเราที่เราไปพักผ่อนให้เต็มที่ผมเชื่อว่าทางเฟิร์นเองก็ก็เป็นเป็นแบบนั้นเช่นกัน
เขาเป็นตากล้องให้เรามาเขาเป็นตากล้องให้เรามาเพราะว่า
ครับ ก็ ก็เป็นครับเป็น
ถ่ายสวยไหม
สวยไหมล่ะไปดูใน
หมายถึงว่ารูปหรือหมายถึงใบเฟิร์น หมายถึงรูปหรือใบเฟิร์นสวยไหมล่ะ
สวยสวยเขาถ่ายเขาถ่ายสวยด้วย ก็เริ่มเริ่มสอนเขาถ่ายกล้องอะไร
ประทับใจไหมครับทริปนี้ครับประทับใจ มี moment น่ารักน่ารักไหม
ดีครับมันดีมากมากๆเลยครับ
ได้คะแนนเพิ่มไหมคะ
โอ้ไม่เคยถามเลยครั้งที่แล้วบอกว่าจะถามให้ถามไม่ถาม
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ยังไม่เจอใบ
ยังไม่เจอใบเฟิร์นเดี๋ยว
พี่ถามเผื่อวาเลนไทน์เลยว่าเออจะเออขอเป็นแฟนตอนวาเลนไทน์ไหม
ยังหลายวันนะ
ครับ
มีหลายวันได้เรา
ก็
จบไปแล้วจบไปแล้ว
เรียนรู้กันมาแล้วประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบเราอาจจะรู้ status สถานะกันแต่ว่ามันอาจจะมีโอกาสพิเศษในการที่แบบเฮ้ยเอ่ยปากขอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
วาเลนไทน์เลย
เอาจริงๆนะผมว่าผมยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆเลย ผมไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรือเรื่องอะไรแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้เขา happy แล้วก็อยากอยากจีบเขาต่อเรื่อยๆเขาน่ารักมากๆเลย
อย่างเราเดินเราเดินเราเดินหน้าจีบเขาแบบนี้เราเราเปลี่ยนคำเรียกกันไหมหรือว่าแบบว่า มันมันรู้สึก
เหมือนเดิม
เพราะว่าเพราะว่าใบเฟิร์นเขาเรียกเราก่อนหน้านี้ว่าไอ้นาย ที่จำได้
ลองลองถามเขาดูครับลองถาม
แล้วเราเรียกเขาว่าอะไร
เรียกเขาว่าอะไร
ผมตอบไม่ได้ต้องลองถามเขาดู
แสดงว่าเปลี่ยน
แทนกันใช่ไหมคะ
อะไรนะ
มีคำเรียกกัน
อืมก็น่าจะมีนะ
เออ
เวลาคุยกันเสียงมันจะละมุนลงไหม
ไม่รู้
เรามีเสียงสองไหมนะเรามีเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างเงี้ยปะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เสียงเขาน่ารักครับเสียงเขาน่ารักอยู่แล้ว
รักไปอะไรนะ
น่ารักไปหมด
เหมือนเหมือนเวลาไปไหนทุกคนก็จะบอกว่าช่วงนี้นายแบบดู happy แบบว่าโลกมันสดใสไปหมดเลยช่วงนี้ที่กองที่กองก็แซวเรา
ใช่ใช่ก็ ทุกคนดูพี่ๆที่กองก็สนุกสนานอย่างเงี้ยเขาก็ก็รู้จักเคยแล้วก็เคยทำงานมาก่อนหลายๆคนก็น่าจะเคยกันมาอย่างเงี้ยก็ เขาก็ก็ ก็ยินดีนะไปไหนก็ก็ขอบคุณแล้วกันขอบคุณทุกคนที่แบบเหมือนคอยคอยติดตามพวกเราอย่างเงี้ยมันมันเป็นกำลังใจที่ดีต่อการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตมากๆเลย
จริงๆทุกวันนี้นายยังเขินอยู่มั้ยเพราะคนที่กองอย่างพี่แอนเขาก็แซวว่าเราสดใสที่สุดในกอง
ก็เขินนะ เอาจริงไม่ค่อยมีอารมณ์เขินเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอเฟิร์นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็เป็นคนขี้เขินเหมือนกัน
โอ้ย
นี่แล้วถ้าอนาคตจะร่วมงานละครอีกกันอีกเรื่องหรือหนังอีกเรื่องจะเล่นได้หรอ
นั่นน่ะสิไม่รู้เหมือนกันเลยคิดภาพไม่ออก แต่ก็เคยถามกันนะว่าเออมันจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้กันทั้งคู่
มีคุณชวนออกงานคู่ยังไง
ก็ คิดคิดว่าน่าจะมีนะแต่ว่าเวลาแล้วก็ตารางของเราอาจจะยังไม่ตรงกัน ตอนนี้ผมก็ถ่ายละครเรื่องแคนซึ่งเดี๋ยวจะปิดกล้องสิ้นเดือนนี้แหละครับมันก็เลยแบบทุกอย่างผมก็จะต้องอัดงานก่อน แต่เดี๋ยวคง ถ้าถ้ามีโอกาสที่เวลาเหมาะสมอะไรก็อาจจะ อาจจะได้ร่วมงานกัน
อีกอย่างหนึ่ง moment ลูกวันเด็กที่ลงแล้วเขาเข้ามาแซวไอ้ยี่
หรอ หยิกนี่คือหยิกอะไรครับหยิกหรือว่าหยิกแก้ม
แก้มหยิกแก้มนายหยิกนายหยิกไง
ยังไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดถึงอะไรเรื่องเรื่องนี้กัน
โอเคเดี๋ยวพี่ไปถามใบเฟิร์นให้ รู้ไหมว่าใบเฟิร์นออกงานวันไหนพี่เตรียมตัว
นครสวรรค์เนี่ยวันที่อะไรนะยี่สิบเอ็ดป่ะ
ลงคิวไว้อีก
โอเคนะ
ตั้งใจตั้งใจจะจีบสักกี่เดือนคะ
อะไรนะ
ตั้งกำหนดไหมคะว่าเราจะจีบไปอีกนานขนาดไหน
อืมไม่ไม่รู้เลยก็อยากจีบไปเรื่อยๆเลยไม่อยากหยุดจีบเลย <laughs> นั่นแหละครับแค่นั้นแหละ
อื ม อันนี้อยู่ในโหมดคนคลั่งรักมากๆเลยใช่ไหมคะ
รอผมดูคลั่งรักเหรอ
ข้างรักค่ะ
อืม
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้รอดูไปเรื่อยๆ <laughs> ครับผม
อ่ะโอเคเนาะ
โอเคค
ครับขอบ่
อ่ะ
ะ
คุณครับ
นายอวยพรปีใหม่ไอ้ตรุษจีนหน่อยหนึ่งแล้วกัน
อ๋อครับก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับขอให้ตรุษจีนปีนี้นะครับเป็นปีทองของทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนคิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลยนะครับขอให้การงานการเงินแล้วก็โชคลาภเนี่ยไหลมาเทมาไม่หยุดเลยนะครับแล้วก็ขอให้เป็นปีทองของทุกคนในปีกระต่าย
ยิ้มเมื่อยมากอะ ยิ้มเมื่อยอะ
สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับผมก็ Happy วันตรุษจีนครับ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับอา
ขอบคุณ
ครับ
อินเสิร์ตก่อน
ครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ